จริงๆการการแข่งขันไอ้โทไอ้ trophy เนี่ย มันเป็นการแข่งขันแข่งแข่งกับตัวเอง เพราะมันเป็นการแข่ง skill โชว์ เพราะมันทำโชว์ทีละคนทีละคน อาจจะเป็นทีมอะไรมันเป็นเรื่องของเกมแล้วนะฮะแต่ว่ามันเป็นโชว์โชว์ทีละคนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องมันเรื่องของ skill เนี่ย เราเรื่องที่น่าที่ควรจะต้องฝึกที่สุดคือเรื่องของการ pressure เราต้องเข้าใจเกมก่อนเราจะแข่งอะไรเราต้องเข้าใจเกมก่อน เหมือนเหมือนที่พี่บอกว่า เราเราจะแข่ง trophy trophy มันเกมมันเป็นยังไง แล้วเรามองว่าเฮ้ยมันทำอะไรบ้าง มันไม่ใช่เข้าป่าเรามองว่าขี่เข้าป่าเราขี่ไม่ค่อยถนัดแต่นี่มันเป็นเกมแบบแบบ skill แบบทักษะพอพอเกมมันเป็นอย่างนี้ปั๊บเราก็มาแก้ปัญหาเรื่อง เรื่องเกมให้เราเสียเสียคะแนนน้อยที่สุด ตีโจทย์มันก่อนไม่ใช่ไม่ใช่อย่างที่พี่บอกพี่บอกว่า พอจะแข่ง trophy ปั๊บเอ้ยอาทิตย์นี้ไปเข้าป่ากัน นึกออกไหมฮะไปเข้าป่าเข้าป่ากันถามว่าถามว่าถูกผิดไหมไม่มีถูกไม่มีผิดแต่ว่าพอเราไปเข้าป่าปั๊บเราก็ไปไปไปมันพอพอมันทางมันยากปั๊บเราก็ใช้เอาขาลงค้ำยันหินไปก่อนอะไรไปก่อนเพื่อให้มันรอดไปได้แต่ว่าไอ้เกม trophy มันมันค้ำไม่ได้ ใช่ไหมมันค้ำไม่ได้แล้วก็มันมีลายบังคับ เข้าป่าเราไปเจอเราไปเจอลายตรงไหนยากเราก็หนีก่อน เราออกไปทางง่ายเราออกไปซ้ายออกไปขวา เพื่อเพื่อไปที่เราไปได้ไอ้ทางง่ายๆคือทางเขาหาเห็ดกัน นึกออกใช่ไหม คนคนที่เตรียมตัวที่จะไปไปแข่ง จี เอส Trophy แล้วเนี่ยบางคนรู้รู้ว่าเกมมันเป็นยังไงแล้วเนี่ยนะครับ เราก็พยายามที่จะซ้อมให้มันทำได้สมมติเขามีกาลาด เราก็พยายามที่จะซ้อมมันให้ได้ ตั้งวงตามที่ระยะที่เขาเขาเซตมาอะไรก็ว่ากันไปเราก็พยายามที่จะซ้อมให้ได้ เข้าไปหนึ่งรอบปั๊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 บติด เอาใหม่ เข้าไปหนึ่งรอบปั๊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 บเกือบจะทะลุอยู่แล้วติด เอาใหม่ แต่เวลาแข่งจริงมันเอาใหม่ไม่ได้ เราต้องเข้าใจว่าเกมมันคือห้ามห้ามเอาส่วนใหญ่ก็คือมันเป็น skill ห้ามเอาขาวางพื้นนะครับพอเราขาวางพื้นไปทีหนึ่งเนี่ย ตอนที่เราจะออกรถต่อ ต่อไปเพื่อที่จะเลี้ยวตรงนั้นให้ได้เนี่ย ระยะมันไม่พอแล้วตัวเราเองเนี่ยไม่ไม่เคยถูกฝึกว่า ออกตัวปั๊บ balance ได้เลย เรายังมี landing อยู่อีกระยะหนึ่งหมายถึงว่าตั้งรถให้ตรงก่อนระยะหนึ่งมันก็ชนริบบิ้นแล้ว พอมันจะชนริบบิ้นเราก็จึ๊ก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 หมดเลยครับคะแนนหมดเลย
สองละ สามที สี่ที
ผ่านแต่ว่าเท้าแตะหมดเลย นี่คือโจทย์มันก่อนมันคือต้อง balance ให้ได้ตอนออกตัวเพราะเราไม่มีพื้นที่ที่จะ landing เลย มันมีข้อบังคับด้วยลายด้วยริบบิ้นด้วยมันคือเกม แต่ถ้าเราขี่ป่าทั่วไปก็ไม่เห็นต้องทำอะไรก็ยัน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 ไปก่อนจนตั้งลำได้แล้วค่อยไป มันต้องการองศาเหมือนตอนที่เราขี่แบบสมบูรณ์นั่นแหละในเวลาที่เราขึ้น ออกตัวให้ได้เลยแต่แน่นอนมันยากมากที่จะทำองศานั้นได้ก็ทำตัวให้มันเหมือนรถเกียร์ออโต้รถยนต์อ่ะที่เราขับรถยนต์อ่ะ เวลาเราติดไฟแดงช่วงแรกที่เราออกออกจากไฟแดงหรือขยับรถรถข้างหน้าขยับไปหน่อยนึงเราจะขยับไปด้านหน้าเราแทบไม่ต้องเติมคันเร่งเลยเพราะเราแค่ปล่อยเบรกเพราะว่ารถยนต์เกียร์ออโต้มันมีรอบเครื่องยนต์ที่มีพลังไว้ให้ก่อนแล้วเราเอาเบรกดันไว้ก่อนเด็กมึงอย่าไปนะ ใช่ไหมมึงอย่าไปนะมึงอย่าไปนะแค่ คลายเบรกหน่อยนึงมันก็เคลื่อนที่ skill มันอยู่ที่รอบแรก รอบอื่นๆมันคือความเคยชินกับรู้ลายเห็นลายอ๋อเมื่อกี้คันเร่งเท่านี้ก็กระแทกไปได้นี่หว่าเราก็กระแทกเลยใช่ไหมแต่ครั้งแรกเราไม่กล้ากระแทก คราวนี้เราจำลายได้แล้วมันมันก็ มันก็เป็นแค่ความเคยชินละมันมีกลัวอยู่ข้างนอก เขี่ยให้ได้สักห้าอันแล้วเข้าข้างใน